สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม หน้านี้คือหน้าแรกของแอปพลิเคชัน innovestx ของ เอส ซี บี หรือธนาคารไทยพาณิชย์ ท่านที่ถามว่าการจะปรับพอร์ตจากอัตโนมัติให้เป็นตามใจฉันทำยังไง ทำดังนี้ครับ หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้ว ให้เราคลิกที่เมนูที่เขียนว่า Intel Port หรือภาษาไทยเรียกว่า พอร์ตอัตโนมัติ เมนูซ้ายบนสีม่วงๆนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองครับ มันคือเมนู Robo Advisor เดิมนั่นเอง เราจะเห็นว่ามันมีเมนูข้างล่างที่เป็นรูปหุ่นยนต์นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเข้าสู่บริการ เขาก็จะมีให้เลือกเห็นไหมครับ ว่าเราจะลงทุนโดยหักเงินยังไงนะ มีการลงทุนทั้งตามเป้าหมายลงทุนโดยการให้กองทุนบริหารอัตโนมัติก็มี สมมติว่าเราจะลงทุนตามเป้าหมายอันที่สาม Goal Based Portfolio ให้เราคลิกเข้าไปปุ๊บอ่าเขาก็จะถามเป้าหมายเราว่าเราต้องการจะเก็บเงินไว้ยังไง เป้าหมายคือ หนึ่ง เก็บยามเกษียณอ่าเป็นเงินเก็บเมื่อตอนเราเกษียณอายุการทำงาน หรือ สอง การศึกษาอ่าเพื่อการศึกษาอาจจะเป็นของตัวท่านเองหรือญาติพี่น้องลูกหลานก็ตาม อันที่สามเป็นการเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านนี่เห็นไหมอันที่สี่เป็นการเก็บเงินเพื่อซื้อรถเป็นต้นอ้าวสมมุติว่าผมจะเลือกเก็บเงินไว้ยามเกษียณผมเลือกอันแรกปุ๊บอ่าเขาก็จะมีขึ้นมาว่าเก็บเงินยามเกษียณเนี่ยแผนเกษียณเราต้องการลงทุนก้อนแรกกี่บาทอ่าเราต้องการเก็บเงินเป็นระยะเวลากี่ปีจนกว่าเราจะเกษียณอ่าแล้วก็สุดท้ายก็คือกำหนดเป้าหมายการลงทุนเช่นว่าคาดหวังว่าหลังเกษียณเราจะต้องมีเงินก้อนกี่บาทเป็นต้นอ่าอันนี้ก็คือการเลือกพอร์ตการลงทุนให้เหมาะกับสไตล์ของคุณนะครับ ในเบื้องต้นในแอปพลิเคชัน Innovate innovestx นั่นเองครับ ขอบคุณที่รับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ สวัสดีครับ